สบายดีพี่น้องสสวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าพี่น้องกับบ่าวหมี มื้อนี้บ่ได้ ไปไสอยู่บ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ดึงซิลิโคนแต่ว่ามันไหล
เอาได้ยินแต่เสียงแบบแบบผู้ใดเนาะ
ด้วย
เอานางงาม สิไปเลี้ยงงัวสิเลี้ยงควาย
ควายควายควาย
เอาบ่แม่นด่าท่านผู้ชม
ควายพี่น้องนะมาเลี้ยงควาย
มันสิซนแล้วนั่น
ควายกีตาผู้ เปื่อแท้
นางมาหาตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นางบ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่
สวัสดีค่ะสบายดีจ้า อัมรากากีอีกแล้วจ้า สวยและก็รวยมากจ้ามีบ้านมีรถมีคอนโดมีมีตุ๊กตาบราย สุดท้ายมีตังหูเพชรด้วยจ้าโว้ย ไร้กระรัดด้วยจ้า <laughs> ตั้งหูนางเบิ่งก่อนยังแว่นก่อน โอ้ยไร้กระรัดนะจะมาลักปล้นนางนะจ้าโอ้ยนางสวยและก็รวย
นางบ่ธรรมดาพี่น้อง สมสายาว่าสวยแล้วก็รวยมาก มีตุ่มหูเพชรพี่น้อง
ไร้กระรัดนะจ๊ะ
ว่าแต่ซื้อมาจักบาทเนอะ คู่ละสามบาทเนอะ
สิบบาท
พี่น้อง
ใส่มามือแรกนางจอยอยากได้คุณแม่ไปซื้อในไซตังหูคืองามแท้วะ
ลูกสาวหายไปไส บ่เห็นสองสามมื้อ
เพิ่นว่าสิมาอยู่นางว่าสิมาแต่เช้าพุทธจ้า
เอาไปไสอีก
โอ้ยจุ่มควาย
<laughs>
มันจะไปกินข้าวข้าว
จูงควายมาเข้าสากพี่น้อง
มานี่ มา มา ผูกไว้ก่อน
คิดว่าเจ้าของอยู่ในสวนสัตว์
ชื่อ ชื่อ จ้าคำขามจ้าจุ่มควายประกอบสาก
<laughs> นางลงทุนปานนั้นพี่น้องเอ้ยจูงควายมาเข้าสาก คิดว่าเจ้าของอยู่ในสวนสัตว์ ด้านหลังก็สิมีเป็ดมีไก่ มีมีหลายตัวอยู่อันควายอยู่ด้านหลังพี่น้อง
จ้า นั่งข้างทุ่งนาจ้า กระเบื้องคุ้ยไปน้ำนะจ้า
เขาเจ้าปล่อยควาย พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บ้านทุกคนก็เอิ้นคุ้ยคุ้ยนะจ้า
โอ้ยอย่าเว้าล่ะ
คนไทยก็เอิ้นควายเนาะอันก็อ้างก็บ่ได้ว่าว่าควายควายหยังเนาะ ก็ฉันเอิ้นควายอะไร
บ
เนาะ
่
โอ้ย
YouTube มันสิติด
แม่นบ่
เออเว้าคำหยาบ
จ้าขอโทษค่ะ
อืม <laughs>
ฉันฉันว่าแม่จะกองสอง
ซ่องสิโดนปิด พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย อัมรากากีกับบ่าวหมีพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเห็นนางมาหากันเลยนั่งเว้ากันเว้านัวหัวม่วนซื่อพี่น้อง เจ้บ่ได้ไปเลี้ยงงัวติมื้อนี้ไผไปเลี้ยงงัวให้
บ่จ้ะ
นางหนีพี่น้องหนีงานเจ้าของ
นางเมื่อยเมื่อวานนี่ก็ไป
แต่ละมื้อบ่ได้ไปไสอยู่แต่กับหัวกับสวนกับไร่กับนางัวควายคือเก่า หยังแซดกับหลวงพี่หลวงพ่ออีกแล้วติ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีพี่น้องวันที่สิบหกมื้อแลงก็หวยออกแล้ว มื้อนี้มาถามเจ้เบิ่งว่าเจ้ได้ตัวใดเจ้
นางบอกไปเลยนะจ้านางขอไปเรียบร้อยจ้าซ่องบ่าวบ่อยจ้าบ่าวฝั่งเรา
เอา เอาบอกเพิ่นแน่ที่นางเห็น
เห็นเห็นในทูบนะพ่อจ้านางจุดทูบน่ะ
อืม ตัวใดเจ็ด
เจ็ด เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
จ้ะเจ็ดหนึ่งสามหรือว่า
อืม
หนึ่งเจ็ดสามนี่แหละ
อืม
เขาไปเบิ่งเองโลดฉันก็บ่รู้
เออตาไผตามัน
จุดทูบ แมน ฉันจุดทูบนะทูบนะเด้พี่น้อง
ทูบขอหวย
ทูบข้อหวยนั่นเด้ทูบคนจีนนะนี่ทูบแบบนี้เด้
อืม
นางก็สั้นเนาะนางก็ซื้อมาหลายอันแล้วนางก็ลงทุนไปซื้อนะคะมือสับไปแต่เช้าๆนางลงทุนสั้น นางก็ เอามาคอกับของดี
ของดีของดีเนี่ยนางอะมื้อนี้เป็นหยังเนาะ
อืม เงินเก่าพี่น้อง
อ้าโธ่
เคยเห็นบ่จ้าเงินหลีมเงินลาด
เดี๋ยวมันสิว่า
มันมาปล้นนางด้วย อ้าว
เดี๋ยวมันสิว่าปิงตากเอง บ่แม่นนะพี่น้องอันนี้เป็น
โมเมนปิงกระเรกเลยจ้า โอ้ยเงินหลีเงินลาดเงินโบราณจ้า
อันเป็นเงินเป็นเงินโบราณพี่น้องเป็นเงินโบราณลาวสมัยก่อนเขาเอิ้นเงินหลีบเงินทาง นี่ผู้ใดบ่เคยเห็น
ฮะ
เบิ่งดูพี่น้องบ่แม่นมีเลขอยู่บ่พี่น้อง เงินหลีบเงินห้างสมัยโบราณบ่มีก็เกิดบ่ทันดอก แต่ว่านางอมรากากีเพิ่นมีเพิ่นมักสะสมของเก่าพี่น้อง นางเอามาขอหวยนางว่า อ๋อ เอาอันงวดนี้อันหลวงพ่อบ่ได้บอกบ่ได้ตัวใด
ลูกท่อก็บบอกจ้า บบอกนางจ้าอากไปถือคนเดียวมาถือแล้วพระจังบอก เนาะ
เงินเงินกระโบนมาให้วะ
โอ้ยปวดโพยนะพ่อกะ
เอา
ขี้เหนียว
ไปเว้าพื้นเพิ่นสิบาป คือคนแน่บ่พี่น้อง
นางสิสวยในจักหน่อยเหมือนจ้า สวยเลี้ยงควาย
<laughs>
เอาบอกควายอีกแล้ว
ที่นางแต่งสวยนี่คืออยากให้มันเข้ากับตุ่มหูเพชร เอาบ่แม่นหลวงพ่อทักมาดิ
กระเทย
ก่อนเออ แยกออกบ่พี่น้องระหว่างควายกับคน
โอ้ยตอบไม่
เป็นภาพ
จ้าเนียงแสลงบอง เนียงแสลงบอง อาหนัง
เอาเด้อพี่น้อง
อีหนังอีกระเทยเถ่าอีหยังไม่หยัง มึงสิดัดกูไปใส่ดิ
เตรียมตัวแล้วบ่
ยัง มืออื่นก่อน
จะบ้าดิ
แม่นบอกมือนี้วันหยัง
เออ เมื่อนี้วันที่สิบหกแล้ว
หมู่เพิ่นโทรมาพี่น้อง
กระเทยเถ่าโทรมาหานาง
เพิ่นมีนัดนัดกันสิไปใส่
ไปเมืองไปเวียก
พูน สมพอจังอันแต่งโต
นางมีเวียก บ่ายพุ่นว่าสัน ลิปสติกนางจ้าสวยบจ้านางขอสวยก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแสมันเข้ากับตั้งหูเพชร
ของที่นางใส่มีแต่ของแบรนด์นี้แบรนด์เนมบ่ได้พี่น้อง แม้กระทั่งกระเป๋านาง
แบน
แบรนด์เนมหรือแบรนด์หยัง อะไรเศร้าบาท
แบนอ่ะก็แบนแต่ว่านี่นะมันแปะนะ
กระเป๋าแบรนด์
กระเป๋าแบน จ้ามารักคิดถึงสุขุสุคนนั่นแหละจ้า
มีพี่ๆหลายคนเพิ่นทักมาว่าให้ถ่ายลงซุมื้อเนี่ยเด้อว่าซั่นมักเจ้อำมาลากากี
จ้า
บ่เห็นหน้านางแล้วก็นอนก็บ่หลับ
จ้านางก็คิดฮอดสุขุสุคนล้างมือกะบริษัทบริตอบยังกระไรคุณหลายคนนังเถื่อกับพลตกด้วยจ้า
ฝนนางก็ตกเมื่อวานนี่ล่ะ
พลตกผ้าห้องผ้าเหลือมนางก็ปิดไว้ นางก็บริอันนั้น นางก็บริตอบทรงตอบแชทไผนะ จ้า ว่าไงเข้าไปดูนะจ้ามันโอ้ยสิเที่ยงเลยเด้อนี่พี่น้อง
หวยก็สิออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เลขนะแม่น ปัดนางหนาก่อนจ้า มันคือเขียวเถอะเนาะ
เอา
งามบ่พี่น้อง
เอา
ฮะ
ผมนะวีอยู่บ่เนาะ
โอ้แต่เมื่อวานผม ขัน ขันเอาพี่ผม จ้านางเสร็จแล้วจ้า
สรุปแล้วอันมาถ่ายเบิ่นเพิ่งเบิ่งเพิ่นอันแต่งหน้าหรือว่ามาเว้ากัน
มาเว้ากันจ้าแต่งหน้าปานนั้นก็เว้ากันนะพี่น้องเนาะ
เอามื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีหวยออก
พยากถามยังก็เว้ามาด้วยจ้า
ให้พรพี่น้องเพิ่นแน่ได้ข่าวว่าอันปากนางศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นให้พรเพิ่นได้ก็ เอาเจ้าของเว้าเอง ปากศักดิ์สิทธิ์ถ้าให้พรผู้ใดกับผู้นั้นก็โชคดีว่าซั่น
จ้างวดนี้บ๊ายบายเนาะบ่ายสี่โมงจ้าขอให้เฮงๆสุขุสุขคนจ้ามันหมานถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อจ้าถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆถูกเลขสามโต จ้า
เอาถือรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งนั่นเองจ้าเฮงๆรวยๆมันหมานเด้อจ้า
ไอ้งวดนี้เจ้บ่ได้ซื้อบ่
อ้าวว่าสิบ่ซื้ออยู่ก็คือคิดคิดอยู่
มีตัวใดในใจฮะ
โอ้ยว่าสิบอกเพิ่นเขาเจ้าอยู่นี่บ่บอกหรอก
เอาบอกเพิ่นแหน่เพิ่นก็อยากฮู้เพิ่นถามมาตั้งหลายคลิปแล้วอันตั้งแต่มื้อก่อนแล้วว่า
มันสิเคลื่อนว่าจ้ะ
เจ้อัน <laughs> เพิ่นได้ตัวใดบอกแหน่ว่าอันตรงกันบ่กับของเพิ่นนั้น บ่มันเที่ยงแล้วสิเที่ยงแล้ว
เบิ่งเอาพี่น้อง
มันบ่เห็น มันมืด <laughs>
แม่นบ่
เอออ่านไปโลด
บ่ให้เบิ่ง
เอา สรุปแล้ว
ให้เบิ่งซ้ำนี่พอ
มันบ่เห็น
เห็น มันสิเคลื่อน เลขข้าเจ้าเลขข้าเจ้าบอก ข้าเจ้าถือชุงวดชุงวด
อืม
มื้อเช้านางก็บอกไปเลยเด้อจ้า ฮะ
เลขอ่านหนึ่งสามสามหนึ่งเป็นเลขหยัง
หนึ่งสามสามหนึ่ง อ่าตัวอันแล้วมันจะออกของคอมื้อเช้านี่ดิ จ้ะนางคอมื้อเช้านี่ ได้มาตอนนั้นแล้ว
อืมพี่น้อง อย่างที่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
หนึ่งสามสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
นางเอาอันเงินเก่ามาขอหวย
จ้ะเงินเก้าในกาด ก็นางจะเอามากาด นางไปบูชามาอย่างดีได้นะไปขอพรมาได้เนี่ย
หลายคู่หลายคนสิบ่ฮู้ว่านางอะมักเป็นคนมักอันสะสมของเก่า
สะสมของเก่าด้วยจ้า
ว่าจะเป็นเงินรุ่นเก่าๆเนาะเงินไทยอะนะ ใบแบ่งสิบแบ่งซาว
เป็นคนไทยมีบ่จ้าเป็นคนไทยแต่นางเป็นคนลาวนางมีนะจ๊ะ
พูน
รัชกาลที่เก้าจ้าใบหกสิบบาท
เอาเคยมีบ่พี่น้องใบหกสิบบาท
นางแพ็กใส่ถุงยางไว้ จ้ะ
นางหอน <laughs> ใช้ทุกอย่าง
นางเป็นคนลาวก็จริงแต่พอนางเป็นคนไทยนางก็ต้องมีเงินไทยเก็บสะสมไว้คือกันจ้ะ
ป้าถูกพี่น้อง
เงินลาวก็มีจ้ะใครเคยเห็นใครอยู่เมืองลาวใครมีบ่จ้า
เงินลาวใบ สองร้อยกีบ แต่ว่าเกิดมาบ่มีก็บ่เคยเห็นพี่น้องอันใบแบบนี้
มันเก่าอะไรเหรอ
เป็นรุ่น
ใบสิบบาทนางก็มี
นาน
เอ้า
<laughs> ระวังสิโดนปล้นบัดนี้แหละ พี่น้องเห็นว่ากระเป๋าแปะๆนี่มีแต่ของเก่า <laughs> สิโดนปล้นมันนี่แหละ ป้า
คำมันเฮียอยู่ใส่เขาก็สิบ่เก็บหั่นเนาะ เฮานำไปหาแล้วก็พ่อเออ มันบ่เป็นตาเบิ่งหั่นนะ
มีฮอตจี้สอยเพชรพี่น้อง <laughs> บ่ธรรมดา มีแต่ของเก่าพี่น้องเอ้ยอหย่างนี่ อืม อืม
ตัดแล้วก็ว่า
พูน มีฮอตอันเงินเก่าพี่น้องอันนี้บ่แม่นปิงตากแห้งพี่น้อง
เงินราชเงินราช
เงิน
ราชหลวง
เอา
โอ้ย เงินราชสอบางหลวง
ของเก่านางหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องแต่ว่าบ่กล้าถ่ายเบิด สิ่งทุกอย่างดอก
เงินอีหยังไผฮู้จักเงินประเทศนอกบ่
เงิน
เงินมันเป็นฮู
เงินเงินหยังบ่
เงินเก่าบ่
จาก
เขาบอกเงินป้องเงินป้องอ่ะดิ
มันเคยเห็นอยู่
เงินต่างประเทศ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มา
นั่งเล่นซิวๆข้างน้อง ขี้ตมนี่แหละค่ะนี่พี่น้อง
นั่งไปนั่งมาว่าจักเหม็นหยังดอก
มันก็เหม็นอยู่สั่นแหล้วนะพี่น้อง นี่มาถ่ายกับนายอยู่ข้างขี้ตมน้องน้องขี้ตม
น้องเป็ดน้องควาย
เบิ้งเบิ้งพี่น้อง ควายบักตู่เล ไปจูงมาเข้าสายก่อน มาทางนี้
<laughs>
มา
ควายย่านนางพี่น้องเหรอ
จ้าเป็นไงคะมรากากีโอนังตาคือหอยเถอะ
เอา อย่าเข้าใกล้หลายพี่น้องเพิ่นญาติ มื้อนี้กามื้อรวยนะพี่น้องให้โชคดีเบิดสุขุสุคน
นางเตรียมโต
ร่ำรวยร่ำรวย
เตรียมโตสิลุ่นหวยสิลุ่นเลขพี่น้องมื้อนี้
อืม รอกันรอบแรงพี่น้องเอ้ยว่าเลขที่นางบอกไปมันสิออกหรือบ่ออกพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วบ่ถูกเลขนะเหมาเครื่องบินมาตบนางได้เลย <laughs> เพราะว่านางบอกว่านางปากนางศักดิ์สิทธิ์
จ้านางก็ สวย เตรียมสิรับเงินหวย ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
มื้อนี้เป็นมื้อมื้อดีคือใส่สีดำบ่แม่นไว้อะไรหวยกิน
มันก็บ่ได้ดำเลยพี่น้องบ่ได้นางก็บ่ได้ใส่สีดำเลย บ่แม่นนางมานางมาก็มายามพ่อใหญ่เพิ่นนำมื้อนี้
แต่ตอนนี้เฮา
มันบ่ได้แม่นสูดำเลยนี่
แต่ว่ามื้อนี้
มันมันออกน้ำ
นางมามานี่แหละเฮาก็อยู่กับห้างบ้านแน่เนาะอยู่ข้างกัน
น้ำข้ามมาเด้ แม่นเสียงดังได้
ทุ่งนาแล้วก็เสียงดังได้
พี่ทุ่งนาพี่ มานั่งตากแดดอยู่นั่นเดือดแม่งๆอยู่นี่
เอา
จ้ะ
ก็ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่คิดฮอด คิดถึงนาง เนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มา
เอาเฮ็ดเฮ็ดหน้าปกเอาเอาภาพสวยๆเด้อเอาภาพ
เอา
<laughs> จ้านางกับบ้าๆบอๆนี่แหละพี่น้อง
อืม อย่าถือนาง อย่าถือสานางต่อพี่น้องเลย
จ้า ใครบ่ยันนักกระถือรถจ้า
ตั้งแต่อันเป็นอันแม่หมออันบอกเลขมานี่บ่มีคนอันมาคู่ขาหรืออันแซดมาด่าพี่เจ้
มอจ้าบ่มีจ้า
โอ้ยไผกล้ามาหานางหรอกพี่น้องเอ้ยเขาย่าน
นะ บอกรายงวดเลย ยังหน้าด้านเดี๋ยวอีอัมรากากี
บอกบ่ถึกยังหน้าด้าน
อีอัมรากากี บอกเลขสองงวดเลยบ่ถือก็ยังหน้าด้านหน้าทนมาบอกอีกจากได้เถื่อมันถือเนาะ นั่นก็บ่รู้นั่นก็บอกพี่บาพี่บอกไป
อืม วันนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดไปตามกระแสนะ
อืม
เขาเจ้ามักเลขก็บอกไปตามนั่นแหละค่ะ จ้าบักตู้เขามาใกล้เถอะ ของผูกมันไหวคือนะมันก็ไปบ่ได้แล้วนี่
<laughs> ผูกมันเข้าสากพี่น้อง <laughs> นางลงทุนสำใด
จ้า
บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ก็
บ่มีหยังหลายจ้ามื้อนี้นางเออมื้อนี้
หยัง
นางบ่ได้เวียกหยังแน่เนาะแล้วก็ได้เวียกหยังแน่บ่ได้เวียกหยังมื้อนี้เก้าสิบองศาพูดไปฮอดบ้านอาจารย์กลับลงมาฮอดหนึ่งฮอดพี่บัด บ่ได้เวียกมื้อนี้ บ่ได้เวียกหยังงัวก็บ่ได้ไปเลี้ยง
อืม
มักทั่วก็บ่ได้ไปโอ้ยมักทั่วน่ะปลูก ไก่เขาไอ้เตี้ยน่ะมาสะแตกแตกเล่นมากว่าสิ อันเบื่อยามันตายเกาะร้อน <laughs> หันกระปลูกนะพี่น้องมักทั่วคู่กลางนะมันกำลังออกงอกแล้วไก่มาสะตายหมดโอ้ยนางศูนย์ว่าสั่น นางลงทุนปลูกโคหาบน้ำมา สมบุสมบัติ ไก่เข้ามาสะมาพ่อโอ้ย
ใกล้อันเถียงข้างๆเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ไม่ได้บอกเขาดอกก็สร้างมันนะ
<laughs>
เครียดก็เก็บไว้ในใจเนี่ย
เดี๋ยว
จังได้หาอดบ่ได้มันเป็นหมากเนาะมากินหมากมันเบิดตายนางเสียผู้ดีบอดไปหว่านสะให้มันตายก่อน
<laughs> โหดร้าย <coughs> คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงที่เท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนร่ำรวยร่ำรวยมื้อนี้ก็หวยออก ขอให้สมหวังเบิดสุขุสุคนเอาเจ้
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆด้วยจ้าถูกหวยทั้งบนทั้งล่างด้วยพี่น้องรางวัลใหญ่ๆจ้าซื้อสามโตขอให้ถึงสามโตด้วยสาธุบุญกุศลนั้นได้ที่ อีอัมรากากีเคยเคยสร้างมาแต่ชาติที่แล้วถึงชาติปัจจุบัน สาธุลุนางขอโมทนาให้พี่น้อง เอฟ ซี ของอัมรากากีถูกเลขถูกหวยถูกทั้งบนถูกทั้งล่างด้วยจ้าถูกรางวัลใหญ่ๆสาธุผลบุญนี้จงไปหอดไปถึงเจ้าค่ะ
เจริญพร อย่าลืมว่านางนะมาจากสามโลกนะพี่น้อง
จ้ะนางมาจากสามโลกนางสวยที่สุดในสามโลกนี่กันมากันสามโลก โอ้ยตาหูเพชรนางก็มาจากสามโลก
ไป
ก็ฮอดแดด
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ย